สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากจะชวนมาคุยเรื่องหนึ่งที่เชื่อว่าไม่ว่าใครก็ต้องเคยเจอในชีวิตแน่นอนครับ นั่นก็คือความไม่มั่นใจในตัวเอง ใช่ครับ ความรู้สึกเล็กๆ ที่บางทีก็เหมือนจะไม่สำคัญ แต่จริงๆ แล้วมันแอบส่งผลกับชีวิตเราเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การใช้ชีวิตในแต่ละวัน ผมอยากเริ่มด้วยคำถามง่าย ๆ ก่อนนะครับ คุณเคยไหมเวลาที่อยู่ท่ามกลางผู้คน เรากลับรู้สึกอึดอัด เหมือนต้องพยายามทำตัวให้เข้ากับเขา หรือบางทีเวลาจะโพสต์อะไรบนโซเชียลสักอย่าง ก็ต้องคิดแล้วคิดอีกว่า คนอื่นจะมองเรายังไง จะชอบหรือเปล่า หรือแม้แต่ในที่ทำงาน เวลาเรามีไอเดียดีๆ แต่ไม่กล้าเสนอออกไป กลัวจะโดนมองว่าโง่ กลัวจะโดนปฏิเสธ ทั้งหมดนี่คือความไม่มั่นใจที่ซ่อนอยู่ในใจเรา แล้วคำถามก็คือ ความมั่นใจจริง ๆ มันคืออะไร เกิดจากการที่เรามีเงินเยอะๆ เกิดจากการที่เรามีตำแหน่งงานดีๆ หรือเกิดจากการที่มีคนกดไลค์รูปเราหลายพันคน หนังสือเล่มที่ผมจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ บอกกับเราว่า ไม่ใช่เลยครับ หนังสือชื่อว่า ค้นหา สร้าง และรักษาความมั่นใจในแบบที่เป็นเรา ชื่อรองก็บอกชัดเลยครับว่า แล้วคุณจะเลิกเปรียบเทียบและพบความสุขแท้จริง เขียนโดยออมตาง เล่มนี้พิเศษตรงที่มันไม่ได้บอกให้เราต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นใครที่เราไม่ใช่ แต่พยายามพาเรากลับมาเข้าใจว่า ความมั่นใจแท้จริงมันคือการยอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็น ทีนี้หนังสือเล่มนี้แบ่งเป็น 3 ขั้นตอนหลักๆ ครับ ขั้นตอนแรกคือ ค้นหา ก่อนอื่นเราต้องหาตัวเองให้เจอ ต้องแยกให้ออกระหว่างเสียงในใจเรากับเสียงรอบข้าง เสียงรอบข้างก็คือค่านิยมสังคม มาตรฐานความสำเร็จ ความคาดหวังจากครอบครัวหรือเพื่อนฝูง แต่เสียงในใจเราคือความสงบ เวลาที่เราได้ทำสิ่งที่มันสอดคล้องกับตัวตนจริง ๆ หนังสือสอนว่า ถ้าเราฟังเสียงในใจไม่เป็น เราจะหลงไปตามกระแส แล้วสุดท้ายก็หมดแรง เพราะเรากำลังใช้ชีวิตแบบฝืน ไม่ใช่จริง ขั้นตอนที่ 2 คือสร้าง เมื่อเรารู้แล้วว่าอะไรคือเรา ขั้นต่อไปคือการสร้างความมั่นใจขึ้นมาทีละนิด หนังสือบอกว่าความมั่นใจไม่ได้เป็นพรสวรรค์ แต่เป็นทักษะที่ฝึกได้ครับ มันเหมือนกล้ามเนื้อครับ ยิ่งเราใช้ยิ่งแข็งแรง เคล็ดลับที่เล่มนี้ให้ไว้ก็คือ เริ่มจากนิสัยเล็กๆ เช่น พูดความจริงกับตัวเอง รักษาสัญญาเล็กๆ ที่ให้ไว้กับตัวเอง เช่น ตั้งใจจะตื่น7 โมง แล้วก็ตื่นจริง กล้าที่จะพูดใช่ หรือไม่ตามความรู้สึกจริง ๆ เล็กๆ แบบนี้แหละครับ ที่สะสมจนกลายเป็นความมั่นใจที่แท้จริง ขั้นตอนสุดท้ายคือการรักษาไว้ เพราะความมั่นใจไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วอยู่ตลอดไป มันต้องดูแลเหมือนต้นไม้ การรักษาคือการไม่หลงไปกับการเปรียบเทียบ ไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องแข่งกับใคร แล้วค่อยๆ ยืนอย่างสงบอยู่ในเส้นทางของตัวเอง สิ่งที่ผมชอบมากในเล่มนี้ก็คือ มันทำให้เราเห็นว่า ความมั่นใจจริง ๆ ไม่ได้มาพร้อมเสียงปรบมือ แต่คือความสงบที่เรารู้สึกได้เอง แม้ไม่มีใครมองเห็น หนังสือยังชวนให้เราถามคำถามสำคัญว่า ถ้าไม่มีใครเห็นสิ่งที่ฉันทำ ฉันยังอยากทำมันอยู่ไหม ถ้าคำตอบคือ ใช่ นั่นแหละคือความมั่นใจที่แท้จริง และอีกเรื่องที่ผมว่าลึกซึ้งมากคือการอยู่ร่วมกับความแตกต่าง โดยไม่หลงตัวเอง เพราะบางทีพอเรามีความมั่นใจ เราอาจเผลอไปเปรียบเทียบ หรือยกตัวเองขึ้นสูงกว่าคนอื่น แต่ความมั่นใจจริง ๆ ไม่ใช่แบบนั้นครับ มันคือการยอมรับว่า ฉันไม่เหมือนใคร และฉันก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ในขณะเดียวกันก็เคารพความแตกต่างของคนอื่นด้วย นั่นแหละคือความมั่นใจที่งดงามและยั่งยืนจริง ๆ ถ้าจะสรุปหนังสือเล่มนี้ให้สั้นๆ ผมอยากบอกว่า ความมั่นใจปลอมเท่ากับ ต้องอวด ต้องเสียงดัง ต้องโชว์ ความมั่นใจจริง ไม่ต้องอวดก็อยู่ได้ ไม่ต้องมีผู้ชมก็สงบได้ และนี่แหละครับ คืออิสรภาพสูงสุดของชีวิต การได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ ถ้าคุณกำลังเหนื่อยกับการเปรียบเทียบ รู้สึกว่าชีวิตยังไม่มั่นคง หรือกำลังหาคำตอบว่าทำยังไงถึงจะมั่นใจได้จริง หนังสือเล่มนี้จะเป็นเหมือนเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆคุณ คุยด้วยใจ แล้วค่อยๆ พาคุณเดินกลับมาหาตัวเอง หนังสืออีกครั้งนะครับ ชื่อว่า ค้นหา สร้าง และรักษาความมั่นใจในแบบที่เป็นเรา ชื่อรองก็บอกชัดเลยครับว่า แล้วคุณจะเลิกเปรียบเทียบ และพบความสุขแท้จริง เขียนโดยออมตาง ลองหาอ่านดูครับ ผมมั่นใจว่ามันจะเป็นหนึ่งในหนังสือที่คุณอ่านแล้ว วางไม่ลง และอาจเปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเองไปตลอดเลยก็ได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบ แล้วอย่าลืม ความมั่นใจแท้จริง มันเริ่มจากการเป็นตัวเราเองนะครับ สวัสดีครับ